ย้ำว่าใช้ดูชนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปใช้ยูชมันจะไม่ทันโอเคนะครับ เนี่ย ครสที่เราแตกต่างกัน จึงสามารถจับรหัสได้จากร่มมาหาแดดแดดหาร่มเราจะจับครสได้ วันหนึ่งวันหน้าลองทำดู มันเป็นรหัสนะครับเนี่ย ไม่ต้องเดินให้เปลืองพื้นที่ ดูที่ว่ามันดิชไหม เนี่ย มันดิชไหม อย่าลืมว่าน้อยชิ้นนะ ต้องน้อยชิ้นครับ เนี่ย เห็นไหม เห็นไหมครับ เอาน้อยชิ้นครับ เนี่ยครับจับรหัสครสง่ายมากโดยใช้12นาฬิกูลเปรี้ยงๆเนี่ยแหละ dash ต้องเปรี้ยงนะครับ dash ต้องเปรี้ยงไม่เปรี้ยงไม่ต้องทำนะครับมันไม่เห็นผล เนี่ยเห็นไหมครับเสร็จปุ๊บ เราก็ได้ตุ๊บตับ มาหนึ่งค่า ที่ครสตุ๊บตับ พอได้มาหนึ่งค่าเนี่ยเสียงเจียเริ่มเนื้อเมื่อล้านละ เสร็จปุ๊บจังหวะนี้แถมให้คือมูสปาร์ครับ5มูสปาร์เมื่อกี้ปาร์มูส5พอได้อย่างละ5เห็นไหมฮะ ไอตัวสารคัดหลั่งหรือว่าอะไรก็ตามมันพุ่งออกมาแน่นอนก็เนี่ยล้างเลยนะครับ พอเสร็จทำไงต่อสลับครับปาร์มูสมูสปาร์ ไม่ต้องห่อแบบเจนเพราะเจน over acting <laughs> โอเคนะครับเนี่ย ล้างแบบนี้ปุ๊บ ให้ดูไดอะแฟรม ของระหว่าง ซ้ายและขวาที่ครส ของอะไรครับ ครสของเสียง พอเป็นครสของเสียงมันจะมาเท่าบ้างไม่เท่าบ้างก็ค่อยๆค่อยๆอะไรค่อยๆเพิ่มครส ค่อยๆเพิ่มครส จนซ้ายกับขวามันเท่ากันเท่านั้นพออย่าให้เลยครสเสียงโอเคนะครับสวัสดีคริส เนี่ยครับสำหรับวันนี้คิดว่ามีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ หรอเจนเจ็บคอแล้วหรอ เอางั้นเลยเหรออ่ะก็ได้ แหมรู้ดีจริงๆ เกี่ยวปะมันกินน้ำปะ มีอะไรนะมีอะไร ไม่ได้สอนครับสอนทำดอยเลยมนุษย์สอนไม่ได้ นะ โอเคนะ ทวนนะทวนนะทวนนะสำหรับ ที่เข้ามาใหม่นะครับครสคืออะไรโอ้โหถามพร้อมกันเลยถามพร้อมทั้งสองจอเลยเจื้อนดูดิเจ๋งว่ะนี่ ถามสองที่เลย ตอนนี้เจียนถ่ายทอดสดอยู่5แพลตฟอร์ม กิ๊กก๊อก1กิ๊กก๊อก2 Facebook แล้วก็ YouTube แล้วก็ Twitch นะครับ สามารถติดตามได้ เอาล่ะเริ่มใหม่ครสคืออรุยครสคือไม่ใช่อรุยไม่เป็นอรุยแต่รู้ได้ผ่านการกระทัน นะครับ การกระทันนี้ก็คือการกระทานงกครส64 T 10 62 C 10 63 T 10 64 T 10ใช่62ไม่มี โอเคนะ จบคำถามต่อไป โอเคไม่มีคำถามนะครับเป็นคำถามที่ถามเรื่องรอบ นอกตัวทั้งนั้นเลยไปต่อคัชมาดิคัช12 นาฬิกูล เสื้อผ้าน้อยชิ้นอย่าใส่แบบเจียนมันเพี้ยน เพี้ยนร่วนม้วนกันไม่ขายให้แล้วนะจะไปรบอุเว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  อย่าใส่เยอะชิ้นหนาชิ้นให้ใส่น้อยชิ้น นะครับสามารถที่จะโอ้นี่มันเสื้อแขนยาวสามารถที่จะเปิดไหล่ได้ยิ่งดี ปิดแค่ทุมถัดพอแล้วก็ปิดแค่จิมิก็พอนะครับ เอาน้อยชิ้นนะครับแต่อย่าถึงกับอนาจารนอกอาคารนะครับไม่ต้อง <laughs> โอเค เบื้องต้นนี่คือสำหรับสวสู้โวยนะครับเพราะว่าสวสู้โวยตอนนี้ผมบอกต้องปรับตัวแรงมากถ้าอยากจะ อยู่อย่างสบายๆนะครับ ถ้าไม่สบายก็คือจะไปที่ชอบที่ชอบอย่างเดียวเลย ไปที่ไม่ชอบบ้างนะครับ อย่าปฏิเสธ การไม่ชอบบ้างเพราะเราเป็นสวแล้วนะครับ ให้ทำความเข้าใจกับการไม่ชอบด้วย หรือของสองสิ่งในที่เดียวกันก็คือชอบกับไม่ชอบเอาหลับไปเลย เสร็จปุ๊บ อย่าใส่แบบเจียนอย่าทำแบบเจียน ห้ามทำแบบเจียนห้าม พูดถึงเจียนไม่ใช่วิชาไม่ครูบันไม่ขอรันว่าให้ทำแบบใครครสในตัวเองครับ จำไว้เสมอว่าทำแล้วต้องอันตรายที่สุดห้ามทำแล้วปลอดภัยที่สุดไม่เอา ถ้าปลอดภัยที่สุด พังพินาศแน่นอนนะครับต้องอันตรายที่สุด อันตรายที่สุดนะครับจะระวังที่สุด ปลอดภัยที่สุด จะไม่ระวังอะไรเลยโอเคนะครับไปต่อนะครับ มาดิคุช ชีวิตก็เป็นอย่างนี้ ไม่ว่าถนนสายใด เนี่ย เอา12นาฬิกูลเป็นหลักพอได้12นาฬิกูลน้อยชิ้นเป็นหลัก ใส่อะไรให้เรียบร้อยแล้วเดินออกมาที่ชายคาหรือที่มีร่มอยู่ ข้างหน้าเป็น dash ข้างหน้าเป็น dash จากร่มยืนสักไม่เกิน3นาทีหรือ1นาทีครึ่ง เดินเข้าหา dash ครับจังหวะเดินเข้าหาเนี่ยครสอะไรต้องรู้1 ถึง 3นาที1 ถึง 5นาทีครึ่งเดินเข้าร่ม จังหวะนี้ครสอะไรต้องรู้ ไม่รู้นี่ก็ไม่รู้จะว่าไงอ่ะถ้าไม่รู้ก็ต้อง5นาทีอ่ะ แค่นี้ก็รู้แล้วไม่ถึง1นาทีเนี่ยไม่ถึงวาร์ปเดียวเนี่ยก็รู้แล้ววาร์ปเนี่ยมันแค่วาร์ปเดียวเห็นไหมครับเห็นนะ เสร็จปุ๊บ เราก็ มายืนในร่น พอยืนในร่นเราก็เหมือนรอรถเมล์อ่ะ เมืองมันจึงน่าอายน่าอายอีใหญ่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 อายน่าอายใหญ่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 อายอายอายดูว่าตุ๊บตับเราดิชโดสอยู่ที่เท่าไหร่40 60 55เนี่ยมันจะเกิดเหนือนเมื่อล้าน ทำอะไรก็ได้ให้ย่อขยุยมันทำงานให้ได้ครับ ไม่รู้จักย่อขยุยทำงานให้ทำยังไงก็ได้ให้เหนือนเมื่อล้านให้ได้ พอเหนือนเมื่อล้าน มันจะ pump up ย่อขยุยแน่นอน erection มาทันทีจากตุ๊บตับเราก็ดูเลยว่า มันดิชโดสที่เท่าไหร่ถ้าไม่คอรสอนให้เอา มือซ้ายมือไหนก็ได้ทับไปแล้วก็กดลงไป สัญญาณมันจะวิ่งมาตามแขนเลยนะครับจะรู้ได้แล้ว พอรู้เสร็จปุ๊บมันขึ้นบนหรือลงล่าง ถ้าลงล่างมันสบายตัวขึ้นบนมันจะไม่สบายตัวให้รู้อย่างนี้ก่อนเพราะยังทำละเอียดไม่ได้ หลังจากนั้นทำไงต่อครับ มันดีดลงโอ้ยไม่ต้องทำแล้วครับจัดเม็ดที่สองถัดไปเรื่องมันจึงน่าอายน่าอายใหญ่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 อายอายอายน่าอายเฮ้ย เม็ดที่สอง เจอเหนือนเมื่อล้านย่อขยุยโชกดึง pump up มาจากตุบตับ เฮ้ย มันดีดลงอีกเว้ยเฮ้ย พอดีดลงไงต่อครับเม็ดที่สามน่าอายใหญ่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 อายอายเฮ้ย ไม่รู้สึกเลยเว้ยเฮ้ย4 5เซต4 5เซตเนี่ยครับ4 5เม็ดเนี่ยนะ ไม่จำเป็นต้อง5 เอาเท่าที่เราครสสะสม ครสสะสมก็คือ เหนื่อยยาก หายเหนื่อยเร็ว สบายตัวง่าย ไม่สบายตัว ไม่สบายตัว ยาก เห็นไหมครับ ฟังให้ทันค่อยๆไปไม่ต้องรีบ เสร็จปุ๊บ อ้าว TDM แล้วถ้าหากว่ามันดิชโดสขึ้น 60 อย่างเดียวเลย ไม่ไหวแน่ หยุดครับ อย่าลืมนะว่าเราลากเก้าอี้ขนาดเราลากเก้าอี้มาจัดแล้วนะ เราลากเก้าอี้มาจัดนะ มีไหมต้องเห็นเก้าอี้ไหม สักครู่ ดู อันนี้ไม่ใช่เจ้าอี้นะ คือเป็นเจ้าอี้หรือเจ้าที่นะครับ นี่ ลากมา ไขว่ห้างก็ได้ ไม่ไขว่ก็ได้ กระดิกเท้า